สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนและผู้ที่รับชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะกศน.อำเภอเมืองชลบุรีก็จะมานำคลิปนำเสนอวิชาทักษะการประกอบอาชีพ อชหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ระดับประถมศึกษาโดยนะคะครูหน่อยหทัยทิพย์เชยกำเนิดครูอาสาสมัครกศน.ค่ะ
ค่ะครูนัทครูพลอยนภัสหนุนดีครูกศนตำบลบ้านปึกค่ะ
ค่ะเราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะ
โครงสร้างรายวิชาทักษะการประกอบอาชีพนั้นนะคะ สาระสำคัญ ทักษะการประกอบอาชีพ ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินการในอาชีพ ที่ตนเลือกให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งการจัดการประกอบอาชีพจะประสบความสำเร็จได้ จะต้องมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องทักษะการประกอบอาชีพ การทำแผนธุรกิจ การจัดการการผลิตหรือบริการ การจัดการตลาด การขับเคลื่อน สร้างธุรกิจเพื่อประกอบอาชีพ ตลอดจนการจัดทำแผน และโครงการประกอบอาชีพที่เหมาะสมถูกต้อง เรามาดูในบทที่หนึ่งนะคะ ทักษะในการเข้าสู่อาชีพนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ความจำเป็นในการฝึกอาชีพ ทักษะอาชีพ กระบวนการผลิต กระบวนการตลาดที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี เรื่องที่สอง ความหมายความสำคัญของจัดการอาชีพ เรื่องที่สาม แหล่งเรียนรู้และสถานฝึกอาชีพ เรื่องที่สี่ จะเป็นการวางแผนการฝึกทักษะอาชีพ และเรื่องที่ห้า การฝึกทักษะอาชีพนะคะ เรามาดูถึงความจำเป็นในการฝึกทักษะอาชีพ กระบวนการผลิต กระบวนการตลาด ที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ กระบวนการผลิตกระบวนการตลาดในการดำเนินนี้นะคะ จะต้องมีการนำเสนอผลงานหรือชิ้นงาน จึงมีการสั่งจองสินค้าเพื่อผู้ผลิตจะได้ทราบนะคะ ถึงความต้องการทางด้านขนาดคุณภาพ ปริมาณและราคาสินค้านะคะ ที่สำคัญในการที่จะทำกระบวนการนี้นะคะ จะต้องมีคุณธรรมนะคะ คุณธรรมของผู้ประกอบการนะคะ ผู้ที่มีอาชีพกระบวนการผลิต หนึ่ง จะต้องซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค สอง นะคะ รักษาคุณภาพของสินค้าให้คงที่และปรับปรุงให้ดีขึ้น สาม ไม่ปลอมปนสินค้าหรือปลอมสินค้าไม่กักตุนสินค้า นะคะ ไม่เอาเปรียบแรงงาน มีความรู้ความชำนาญในอาชีพที่ตนเองปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีความรักในอาชีพของตนเองนะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ แล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ความหมายและความสำคัญของการประกอบอาชีพนะคะ ความหมายสำคัญนั้นนะคะ เรามาดูนะคะ ความหมายสำคัญในการประกอบอาชีพนั้นก็คือ หน้าที่การงานที่พึงประสงค์นะคะ จะต้องสร้างผลตอบแทนที่เป็นรายได้ ตรงตามความหมายความต้องการเพื่อดำรงชีวิตนะคะ การประกอบอาชีพให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ปัจจัยความต้องการอาชีพนะคะ ให้มีผลสำเร็จก็คือหนึ่งหาข้อมูลนะคะ จากเอกสารต่างๆ จากสื่อวิทยุนะคะ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ในการในอาชีพนั้นๆนะคะ แล้วก็พบภูมิปัญญานะคะ ในชุมชนของเรานะคะ หรือว่ามีการทดลองวิเคราะห์เพื่อจัดการอาชีพนั้นนะคะ ในการจัดการอาชีพนะคะ ก็จะต้องจัดการอาชีพให้เหมาะสมนะคะ เรื่องที่สามนะคะ แหล่งการเรียนรู้นะคะ แหล่งการเรียนรู้และสถานที่ฝึกอาชีพนะคะ ในแหล่งการเรียนรู้นั้นก็มีหลายๆแหล่งด้วยกันนะคะ แหล่งเรียนรู้มาจากข่าวสารนะคะ ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศนะคะ การประสบประสบการณ์ที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนผู้ใฝ่รู้นะคะ ได้มีการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ หรือว่าการเรียนรู้ตามอัธยาศัยนั่นเองนะคะ ความสำคัญในแหล่งเรียนรู้ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างจินตนาการนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การแหล่งเรียนรู้จากการศึกษาตามอัธยาศัย แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ความรู้ความคิดที่ได้วิชาการประสบการณ์ แหล่งเรียนรู้ที่ปลูกฝังมาจากค่านิยมในการรักการอ่านนะคะ สร้างความคิดให้เกิดอาชีพใหม่ๆนะคะ แหล่งที่เสริมประสบการณ์ตรงนะคะ แหล่งที่ส่งเสริมมิตรภาพนะคะ ประเภทแหล่งเรียนรู้นะคะ ก็จะมีด้วยกันสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแหล่งเรียนรู้ที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นแหล่งเรียนรู้ที่เกิดจากธรรมชาตินั้น ก็เช่นภูเขานะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะ แหล่งน้ำ แหล่งทะเล สัตว์ แล้วก็พืชต่างๆนะคะ ส่วนแหล่งเรียนรู้ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือเอ่อห้องสมุดประชาชนนะคะ อย่างเช่นจังหวัดชลบุรีนั้นนะคะ ในอำเภอเมืองชลบุรีก็จะมีห้องสมุดประชาชนประจำจังหวัดชลบุรีนะคะ เอ่อ วัดนะคะ แล้วก็สิ่งสถานประกอบการนะคะ ทีนี้เรามาดูการวางแผน นะคะในการวางแผนฝึกอาชีพนะคะจะต้อง มีความรู้และทักษะที่ฝึกอาชีพโดย การกำหนดสิ่งต่างๆนะคะอย่างเช่นการศึกษาเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ นะคะก็จะเป็นการศึกษาที่อาชีพที่ตนเองสนใจนะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของการทำงานจะต้องเน้นว่ามีความกระตือรือร้นขยันขันแข็งนะคะแล้วก็ฝึกปฏิบัติงานต่างๆนะคะหรือทดลองงานนะคะ ก็จะต้องมีการฝึกฝนปฏิบัติแล้วก็เป็นงานที่เราชอบนะคะ แล้วก็การฝึก ฝึกงานวางแผนนะเราจะต้องรู้จักการวางแผนในการทำงานนะคะ สำหรับการทำงานทุกอย่างจะต้องมีการวางแผนแล้วก็ ทำให้สำเร็จลุล่วงตามที่เราต้องการนะคะ การฝึกทักษะอาชีพนะคะเรามาดูถึงการฝึกทักษะอาชีพนั้นวิธีการฝึกนะคะเราต้องดูวันเวลาในการฝึกนะจดบันทึกประโยชน์ของการจดบันทึก นะคะการบันทึกอย่างไรนะคะในการจดบันทึกนั้น นะประโยชน์ของการจดบันทึกก็จะต้อง เอ่อเพื่อป้องกันไม่ให้เราลืมที่สำคัญนะคะเป็นข้อมูลที่ตัดสินใจ นะคะเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ นะคะแล้วก็ได้ทราบข้อบกพร่องแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้ ทันท่วงทีนะคะ แล้วข้อมูลนั้นก็จะได้เอามาเปรียบเทียบกับงานในครั้งต่อไป นะคะแล้วก็ติดตามงานการดำเนินงานได้อย่างครบถ้วนนะคะเป็นข้อมูลในการวางแผน ในครั้งต่อไปได้ นะคะ นี่อาชีพในชุมชนนะคะอย่างเช่นในอาชีพนั้นก็จะมีการ อู่ซ่อมรถนะคะปั๊มน้ำมันร้านตัดผมนะคะเราก็จะเป็นอันนี้เป็นอาชีพในที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นการประกอบอาชีพ โดยที่อิสระนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะมาพบถึง การวางแผนนะคะในบทที่สองการทำแผนธุรกิจเพื่อการเข้าสู่อาชีพค่ะ
ค่ะสำหรับในบทที่สองนะคะ อย่างที่อาจารย์หน่อยได้พูดไปเบื้องต้นนะคะ การทำแผนธุรกิจเพื่อการเข้าสู่อาชีพ จะมีอยู่ในหัวข้อทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่ง การทำแผนธุรกิจ เรื่องที่สอง การวิเคราะห์ชุมชน โดยใช้เทคนิค สวอต ตามศักยภาพ ห้า ด้าน เรื่องที่สาม การกำหนดวิสัยทัศน์ ภารกิจ รายได้ ค่านิยม เป้าหมาย กลยุทธ์ กระบวนการตลาดที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี เรื่องที่สี่ การวางแผนปฏิบัติการ อ่ะ เรามาเข้าสู่ในเรื่องของเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับ การวางแผนธุรกิจนะคะ การวิเคราะห์ชุมชน โดยการดำเนินอาชีพให้ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าผู้ที่จะดำเนินการประกอบอาชีพ ได้มีการตัดสินใจที่จะเลือกอาชีพแล้ว ก็ต้องผ่านการวิเคราะห์ตามไปด้วย รวมทั้งได้มีการศึกษาข้อมูลขององค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง มาแล้วครบถ้วนก็ตาม ในการเข้าสู่อาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระอะไรที่มันจำเป็นที่จะต้องศึกษาว่างานอาชีพดังกล่าวมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพบริบทของพื้นที่นั้นหรือไม่ เช่นดังได้แก่ทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะภูมิอากาศภูมิประเทศ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต และทรัพยากรมนุษย์ ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและสามารถกำหนดเป้าหมายในการดำเนินอาชีพได้อย่างเหมาะสม จึงควรได้การวิเคราะห์ ชุมชนเกี่ยวกับสภาพบริบท ของพื้นที่ที่จะตัดสินที่จะตัดสินใจอาชีพนั้นให้เกิดขึ้น เรื่องที่สองนะคะ การวิเคราะห์ชุมชนโดยใช้เทคนิค สวอต ตามศักยภาพ ห้า ด้านนะคะ มีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ประกอบไปด้วย S Strength ซึ่งมีความหมายเป็น เขาเรียกว่าจุดแข็งนะคะ ความสามารถหรือสถานการณ์ภายในชุมชนที่เป็นเชิงบวก ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงาน เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ นะคะ อย่างยกตัวอย่าง จุดแข็งของกศนของกศนตำบลบ้านปึกนะคะ อย่างตอนนี้จะเป็นในเรื่องของแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ซึ่งแป้งเท้ายายม่อมเป็นพืชประจำถิ่นนะคะ ที่อยู่ในตำบลบ้านปึก และเป็นของจังหวัดชลบุรีที่มีอยู่ในจังหวัดเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวที่สองนะคะ W weakness จุดอ่อนมีความหมายถึงสถานการณ์ในชุมชนที่เป็นเชิงลบ ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการทำงาน เพื่อให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ หรือไม่ให้เกิดประโยชน์ต่อ งานอาจส่งผลให้งานที่ทำเกิดความล้มเหลว อย่างจุดอ่อนนะคะ ของแป้งเท้ายายม่อม หรือต้นเท้ายายม่อม คือจะขึ้น ตามฤดูกาลไม่ได้ขึ้นตลอดตลอดทั้งปีนะคะ แล้วหก หก หกเดือนถึงจะได้ผลผลิตของตัวหัวขึ้นมานะคะ ค่ะสำหรับ O Opportunity โอกาสมีความหมายถึงปัจจัยและสถานการณ์ภายนอกชุมชน ที่เอื้อประโยชน์ในการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ สภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน โอกาสก็คือว่า ทุกคนถ้าจะมาซื้อแป้งเท้ายายม่อมต้องมาที่ตำบลบ้านปึกจังหวัดชลบุรีเท่านั้น ถึงจะได้แป้งที่มีคุณภาพนะคะ T T อุปสรรคมีความหมายปัจจัยและสถานการณ์ภายนอกชุมชน ที่ขัดขวางหรือไม่สนับสนุนต่อการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ สภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นปัจจัยต่อการดำเนิน ก็คือหัวเท้ายายม่อม กว่าจะได้หัวมา
อืม
หาค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะคะ แล้วเป็นเป็นพืชที่เป็นพืชประจำถิ่นได้ไม่ได้มีที่อื่นที่ไหน
ค่ะ
เลยต้องอนุรักษ์ในเรื่องของหัวตรงนี้ก็เลยเป็นในเรื่องของปัญหาของหัว
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งเราจะต้องมีหัวแล้วเราต้องเก็บไว้
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับเรื่องที่สามนะคะ การกำหนดวิสัยทัศน์ภารกิจรายได้ ค่านิยมเป้าหมายกลยุทธ์ กระบวนการตลาดที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ อันนะคะ วิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ เรามาดูในเรื่องของวิสัยทัศน์กันก่อนนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าการมองภาพอนาคตของผู้นำและสมาชิกในองค์กร ชุมชน และกำหนดความต้องการ รวมสุดท้ายพร้อมเชื่อมโยงกับภารกิจค่านิยม และความเชื่อเข้าด้วยกันนะคะ เรามาดูของอย่างยกตัวอย่างของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ วิสัยทัศน์คือจัดการศึกษาตลอดชีวิต ผูกมิตรกับเครือข่าย กระจายความรู้สู่ชุมชน ทุกที่ทุกเวลาทุกที่ทุกเวลาด้วย ไอ ซี ที มีอาชีพและแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืนนะคะ อย่างวิสัยทัศน์ของอำเภอเมืองนะคะ ส่วนในของภารกิจมีความหมายว่าความประสงค์หรือความมุ่งหมายพื้นฐานขององค์กรชุมชน ที่จะต้องทำเพื่อให้เกิดผล ตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้อาจกล่าวไว้ว่าเป็นขอบเขตในการดำเนินงานขององค์กรนะคะ อย่างยกตัวอย่างของอำเภอเมืองเช่นเดียวกันนะคะ จะยกมาสองหัวข้อนะคะ หนึ่ง จัดและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ สอง จัดและส่งเสริมให้ประชาชนนำเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาตนเองนะคะ เป้าหมายมีความหมายนะคะ สิ่งที่เราต้องการจะให้เป็นอย่างนั้นตามข้อบ่งชี้ความสำเร็จ ตามภารกิจจะต้องมีผลออกมาในเชิงปริมาณ คือเป็นรูปธรรม สามารถคิดคำนวณหรือคิดหาเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ กลยุทธ์มีความหมาย ตัวถูกกำหนดขึ้นมาเป็นกรอบ ของการจัดการให้ดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่จะช่วยชี้นำทางในกระบวนการวางแผนการปฏิบัติการต่อไปค่ะในเรื่องที่สี่นะคะ การวางแผนปฏิบัติการ จะมีในเรื่องของ ห้า ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง การวางแผน การวางแผนเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินการ โดยกำหนดวัตถุประสงค์ และวิธีดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เรามันจะมีความสำคัญของการวางแผนมีทั้งหมด สี่ องค์ประกอบนะคะ หนึ่ง เป็นการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต สอง เป็นการกำหนดวิธีการดำเนินงานต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ สาม ทำให้บุคคลรู้หน้าที่และความรับผิดชอบอย่างชัดเจน สี่ ทำให้เกิดการประสานงานที่ดีและเป็นระบบในองค์กร หลักสำคัญของการวางแผนนะคะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อ หนึ่ง จะต้องมีการวิเคราะห์ผลตอบแทนของการลงทุน สอง ลงทุนแล้วต้องได้เกิดอะไร เกิดกำไรนะคะ พอเกิดกำไรแล้วต้องเป็นตัวเงินออกมาให้เราชัดเจนด้วยนะคะ สิ่งที่ผลพลอยได้อันที่สามคือมีผลพลอยได้ต่อสังคมนะคะ อันที่สามมีผลพลอยได้ของต่อสังคมแล้ว แล้วมีความผลความสำเร็จในการประกอบอาชีพแล้ว ระยะเวลาของการผลิตนั้น เราจะทำยังไงให้การผลิตนั้นประสบความสำเร็จนะคะ อย่างในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำมันราคาสูง จะมีการปรับเปลี่ยนมาใช้แก๊ส แก๊สแทนใช่ไหมคะ อ่า ข้อที่สี่ ความต้องการของผู้บริโภค จะต้องมีการสำรวจความต้องการของผู้บริโภคว่ามีต้องการสินค้าแบบใดชนิดใดมากน้อยเพียงใดนะคะ เรามาดูในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายนะคะ ของข้อที่สอง การกำหนดเป้าหมาย จะมีข้อกำหนดเป้าหมายอยู่สองลักษณะ คือ หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ อะไรที่มีจำนวนแต่ละช่วงแต่ละเวลา สอง การกำหนดเป้าหมายเชิงคุณภาพ มีปัจจัยที่มาพิจารณาคือลักษณะผลผลิตที่เข้าสู่การตลาด ขนาดผลิตและอื่นๆ ข้อที่สาม การกำหนดกิจกรรมดำเนินการ เมื่อกำหนดเป้าหมายการผลิตแล้ว เราจะต้องมีการกำหนดกิจกรรมการดำเนินงาน ให้มีความสามารถในการผลิตตามเป้าหมายที่ได้กำหนด ได้แก่ หนึ่ง กำหนดสินค้าที่ผลิตตามลักษณะของสินค้า ซึ่งจะต้องผลิตจำนวนเท่าใดต่อวัน สอง การจัดระบบแรงงานวัตถุดิบจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละช่วง สาม การจัดอุปกรณ์ให้ครบและพร้อมที่จะผลิตได้ตลอดเวลา หัวข้อที่สี่ การตรวจและการตรวจสอบแผน ทำได้โดยพิจารณาดังนี้ หนึ่ง การลงทุนเงินที่ใช้ตามแผนที่เพียงพอหรือไม่ สอง แรงงานที่จะใช้ตามขั้นตอนการดำเนินงานเพียงพอหรือไม่ ขั้นตอน สาม ขั้นตอนการดำเนินงานจะให้ได้ตามทันเวลาปริมาณหรือไม่ สี่ วัสดุอุปกรณ์เพียงพอพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่ ห้า เมื่อดำเนินงานแล้วไม่ขาดทุน หัวข้อสุดท้ายนะคะ ห้า การปฏิบัติตามแผน เมื่อพิจารณาตรวจสอบแผนแล้วว่าสามารถดำเนินการได้ ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆแล้ว แผนตรงนั้นเราประสบความสำเร็จอย่างไร หนึ่ง ดำเนินการตามแผน สอง ทำการตรวจสอบ อย่างละเอียด สาม ติดตามผลว่ากิจกรรมนั้นประสบความสำเร็จหรือผลิตผล เราได้ตามกำหนดไว้หรือไม่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยและครูนัทก็ขอจบคลิปการนำเสนอในวันนี้ให้กับพวกเรานะคะ และเราก็จะต้องทำ แบบทดสอบนะคะ ใบงานที่พวกครูได้ทำไว้ให้เข้าไปทำกันนะคะในคลาสรูมพบกันใหม่นะคะในโอกาสต่อไปนะคะในวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ